สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิมาซุปหน่อไม้ส้มนะครับผม นี่ กำลังต้มหน่อไม้อยู่ครับผม เสร็จพอดี นะครับ เอาส้มๆจังแซ่บนะครับผม เอาละครับผม อันนี้คือพริกขั่วหอมนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับผม พริกนี่ผมใส่เป็นพริกบ้านนะครับ ขั่ว มันจังสิหอมนะครับผม ขั่วว่าหันคนจามหมดหมู่บ้าน อ่ะวันนี้ใส่เป็นพริกบ้านครับ มันสิหอม จามหมูเต้เศร้า <laughs> ครับ หอมมากเลย ทีเด็ดเฮา หน่อไม้ส้ม ต้มน้ำเดียวครับ บ่บ่ได้ล้างน้ำครับ ผมอยากมันบ่ส้ม อยากกินแบบส้มๆนะครับ อันนี้กรองกัน อ่ะใส่ลงไป เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ ผงแซ่บ ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว จักหน่อยหอมๆ น้ำปลา หน่อยหนึ่ง ปลาร้าหรือปลาแดกพี่ไม้ครับผม โด่งดังไปถึงทั่วโลก ใส่ไปหน่อยหนึ่ง ใส่ผักลงไปเลยครับ ต้นหอม ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย โอเค เรียบร้อยครับ ซีมึงก่อน พอแล้วครับ ได้แล้ว ไป พร้อมเสิร์ฟ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ ซุปหน่อไม้ส้มนะครับผม นี่ทำเองนะครับผม คิดอยากกินแต่โดนนะครับผม แต่ว่าบ่มีโอกาสเฮ็ดจักเที่ยนะครับ มา ข้าวเหนียวครับ ติ๊บบักใหญ่หนึ่งครับ บ่รู้ว่ากินหมดบ่นะครับ พากินกับนี่แหละ เขือเปราะนะครับ ใบบัวบก มีมะระหน่วยหนึ่งเหลือนะครับ มา ทำเองหอมๆแซ่บๆ ซิมมึงแล้ว โอ้ อืม อืม เขืออ่อนดี แซ่บๆครับ อืม พอดีครับหน่อไม้ บ่ส้มแรง พริกนี่ หอมดีขนาด หอมเผ็ดดีครับ มันทรงเหี่ยวๆแล้ว อืม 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 อ่อนดีขนาด หน่อไม้ ซื้อมาครับอยู่ตลาดอีสาน ซื้อถุงหนึ่งถุงยี่สิบบาท อืม มะเขืออ่อนดี อืม อืม คุยบ่ได้ <laughs> โอ้ยตาย อืม หอมปลาแดก อ่อนดีครับมะเขือ โอ้ พริกเผ็ดขนาด อืม เผ็ด เผ็ดหอม บางคนนะครับก็จะตำใส่ งา งาขั่ว คือบ่ได้ อืม สมอยาก อยากอีหลี หาผักอันนี้บ่ได้เข้ากันแรง ยอดกฐิน มึง สีอ่อนๆงามๆมากัดมึงมันติแก่บ่ อืม ตัวกันพี่น้อง <laughs> ข้างในสุกเหรอ ตาย อืม ข้างนอกงามข้างใน สุก บ่เข้าใจ คันเอาไปอั่น คั่วหรือย่างนะครับพริกเนาะมันสิ หอม มันสิหอมแล้วก็มันสิ เพิ่มความเผ็ด อืม อืม ข้าวเหนียวสมชื่อ อืม ย้านพ้อหนอน อ่าอืม ว้า โอ้ยคุยบ่ได้ อืม ผักปลอดสารพิษ สารพริกพะนะ สารพิษ มีหนอนพร้อม อืมแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายครับ อืม เยี่ยม สุดยอดเลยครับ สมอยาก อยากกินมันโดนแล้ว กินกับใบ นอกกระถินเนาะ เข้ากันแห้ง แล้วก็ เอ้ย ซุปหน่อไม้เนาะ กินกับข้าวอ่อนเนาะ ลำข้าวอ่อนอ่ะ หั่นเป็นบางๆๆๆกินคำหนึ่งอื้อ ผักหลายๆ เข้ากัน แห้งๆครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ลาไปส่ำนี้ก็สักก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณเข้ามารับชมครับสวัสดีครับ เผ็ดยามใด ลิ้นรัวยามนั้น